สวัสดีค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะเป็นเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของเรานะคะและแน่นอนนะคะมาฉลองปีใหม่ก่อนใครเพื่อนที่เสรีไทยรถสวยของเรานะคะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะมีมาให้แบบจุใจแน่นอนนะคะเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะมีรางวัลให้คุณลูกค้าด้วยกันนะคะถึงสามรางวัลกันเลยทีเดียวนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะรับไปเลยนะคะฟรีค่างวดนะคะงวดละ สองพัน บาทนานสูงสุดหนึ่งปีนะคะโอ้โหนะคะถ้าใครพลาดในส่วนของรางวัลที่หนึ่งนะคะเรายังมีในส่วนของรางวัลที่สองนะคะฟรีค่างวดมูลค่า สองพัน บาทนานสูงสุดถึงครึ่งปีกันเลยทีเดียวนะคะเท่านั้นยังไม่หมดนะคะถ้าใครอดรางวัลที่หนึ่ง สองนะคะเรายังมีรางวัลที่สามมาปลอบใจนะคะด้วยนะคะฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะสามครั้งนานหนึ่งปีกันเลยทีเดียวนะคะโอ้โหนะคะโปรโมชั่นนะคะฉลองปีใหม่ก่อนใครเพื่อนที่เสรีไทยรถสวยนะคะเรียกว่าจัดให้คุณลูกค้านะคะแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะเข้ามากันได้เลยนะคะที่นี่เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะน้องน้ำยืนอยู่ตรงสี่แยกตาปานทางเข้าโรงเรียนตำรวจภูธรแปดนั่นเองนะคะหรือถ้าใครมาไม่ถูกนะคะทักแชท add ไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะคะหรือเบอร์โทรนะคะอยู่ตรงด้านล่างนี่เลยนะคะโอ้โหน้องน้ำรออยู่นะคะรอที่จะแจกนะคะในส่วนของรางวัลนะคะให้คุณลูกค้าทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะรีบมาเลยฉลองปีใหม่ก่อนใครเพื่อนที่เสรีไทยรถสวยจ้า